ก็คนบางคนแถวเนี้ย แต่งงานกับข้าก็ต้องนานแล้ว ไม่ยอมเป็นเมียจริงๆข้าสักที
ไอ้ทะลึ่ง วันวันนี้เองก็คิดแต่เรื่องแบบนี้เนาะ
ก็เมียข้าสวย ไม่คิดได้ไง
โอ้โหโอ้โห
<laughs>
ไอ้ขวัญกลัวไง
กลัวอะไรกลัวโดนตบเหรอ
จริงๆไอ้ขวัญมันกลัวโดนทุบไง
อืม
อย่าฮอปอย่าฮอป
อะไรอะ เรากำลังดูเธออยู่ ดู ดู
คือเราไม่ได้ดูหลังมอนิเตอร์ไงเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคน
ใช่เราไม่รู้เลยว่าซีนออกมาแบบ
เราไม่ได้ไป recheck ผลงานอะไรเงี้ย
เอาฝนตก
ฝนเอ่ยทำไมจึงตก
ฝนตกได้ตรงจังหวะพอดี
ฝนเอ่ยทำไมจึงตกดา
เดี๋ยวฝนจะตกใส่นะเร็ว
เดนิสเหมือนชาวเดอร์เลยอ้าว ไม่เห็นเหมือนเลยชาวเดอร์กินได้อีกชาวเดอร์กินได้อีก ข้าเหมือนชาวเดอร์ไหม
ชาวเดอร์ม่วงม่วงไหม
ใช่
เองก็เล่นจังเลย
ไม่เหมือนใครบอกว่าเหมือน
เร็วเดี๋ยวฝนจะตกก่อน เร็วๆเดี๋ยวเองเปียกนะ เร็วกว่านี้
ฉากสุดท้ายแล้วป้า
ขวัญเร็ว เร็ว รีบเข้ามาสิ โอ้ยเองเปียกเยอะไหมเนี่ย
คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วค่ะใช่ตอนนี้เรากำลังดูฉากสุดท้ายแล้ว ฉากจบ
ไอ้ขวัญ เองไม่ต้องมาเล่นอะไรพิเรนเลย
เอาว่าวันนี้แหละ เกมเสร็จยกขวางข้าไม่ได้แล้ว
<laughs>
ตกขนาดนี้เองจะทำอะไร
<laughs> 10เกมเศรษฐีก็ขวางข้าไม่ได้แล้ว
ใช่
ก็ปล่อยมันเถอะอีบัวอยู่กันมาตั้งนานแล้วไม่อายมันหรอก
ไอ้ขวัญไอ้บ้า
อย่าฮอปอย่าฮอป อย่าฮอปอย่าฮอป
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เล่นกันแรงมาก
เล่นกันแรงมากตรงเนี้ยผมบอกเลย
เล่นกันแรงมาก
สัญญาอย่างไร ร่ำรวยได้ดีกลับมาอยู่ที่บ้านเรา ไอ้ดินถิ่นเก่า เฝ้ารอเองอยู่รู้ไหม เพราะรักคำเดียว สั่ง
<laughs> ตลก
สัญญาเมื่อฟ้าเป็น จบบริบูรณ์
เก่งมากเก่งมา
เก่งมาก
ก ละครจบแล้วค่ะ
เย่เย่ขอบคุณครับ ขอบคุณ แฟนละครที่ดูอยู่ด้วยทุกคนนะครับ
จบแล้วสนุกไหม
สนุกไหมทุกคนชอบไหม
จบแล้วเก่งกันมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ